การเช่าซื้อเนี่ยนะครับห้าปีที่เรารีวิวไปเนี่ยยังไม่มีการเอามาออกข้อสอบเลยถูกไหมนะครับแต่ว่ามันคือลูกผสมระหว่างการเช่าและการซื้อขายเนี่ยแหละครับเราลองมาดูกันก่อนนะครับมันก็เป็นเอกเทศสัญญาอย่างหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจึงมีคู่สัญญานะครับเราเรียกว่าผู้ให้เช่าซื้อกับผู้เช่าซื้อครับพวกเราเขามีนิติสัมพันธ์อะไรกันบ้างนะครับมาดูที่มาตรา ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกว่าอันสัญญาเช่าซื้อนั้นคือสัญญาซึ่งทำไมครับเจ้าของเอาทรัพย์สินนะครับออกให้เช่าและให้คำมั่นว่าจะขายทรัพย์สินนั้นเมื่อผู้อะไรฮะเมื่อผู้เช่าเนี่ยนะครับได้ชำระเงินเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้คราวนะครับยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยการซื้อรถนะครับส่วนใหญ่บางครั้งเนี่ยก็จะทำเป็นสัญญาเช่าซื้อกันผ่อนครบเมื่อไหร่กรรมสิทธิ์ก็โอนเมื่อนั้นนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยคือการเช่าซื้อการเช่าซื้อเนี่ยนะครับ กรรมสิทธิ์เนี่ยมันไม่ได้โอนทันทีมันมีลักษณะเป็นการที่ตัวของอะไรฮะผู้ให้เช่าซื้อเนี่ยให้ผู้เช่าซื้อเนี่ยใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินที่เช่าซื้อไปก่อนใช้ไปด้วยชำระราคาไปด้วยนะครับพอครบกำหนดพอใช้ราคาครบเมื่อไหร่ปุ๊บก็มีการไปโอนกรรมสิทธิ์กันนะครับนี่คือลักษณะของสัญญาเช่าซื้อ